หลวงปู่เราใหญ่ทิศเหนือทิศเหนือ ด้านหลังไปนี้เดินตรงมานี้นี่เดินนี่เดินพอไปนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย พอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะ นะกายสุขใจมีความโชคดีนะในการมาทำบุญแล้วก็ได้ ได้ทำบุญได้สร้างทำงานถวาย ลานธรรมวัดดอนใหญ่ของเราด้วยแล้วกันนะ นะ เวลาที่เรา นำพานมงคลไปถวายปู่แล้วไม่รู้นะว่าเราชื่อเสียงเรียงนามอะไรนะแล้วก็ขออะไรไว้ปู่ท่านก็ได้ทราบนะว่าเรา ได้ขออะไรชื่อเสียงเรียงนามอะไรแบบไหน ใครที่รับพานมงคลก็พระสังฆนายนะพระอุปคุต พระศรีวลี อ่า แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการทำบุญสังฆทานนะ เขียนได้หลายอย่างเลย
เห็นว่าวันนี้มาแก้บนเหรอครับผม
ครับผมแก้บนครับผม
แก้บนเรื่องอะไรพอบอกได้ไหมครับผม
อ๋อมาแก้บนให้หมดหนี้นอกระบบ
อ๋อ
อืมมาอยู่ๆก็มีเงินมาจาก สิ่งที่ไม่คาดคิดอะบางทีก็จากโชคจากลอตเตอรี่มั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยมาแก้บนเพราะสมหวังแล้วไงแก้หมดหนี้แล้ว
อ๋อ เยอะไหมฮะ
ก็หลักหมื่น
ครับ อ๋อ
ครับผม
เออสมหวังเลยวันนี้มาแก้บนเนาะ
ครับผม
ขอไว้นานไหมฮะ
มาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
เดือนที่แล้ว
ที่ ที่มาพิธีใหญ่อะ
อ๋อ
วันที่ที่เขามาอาบน้
อาบน้ำมนต์อ๋อ
ำมนต์อะไรกันอ่ะวันที่คนเยอะๆวันนั้นมาวันนั้นแหละ แล้วภายไม่กี่อาทิตย์ก็ได้ผลอย่างที่เรา
อ๋อจะมี
บนบนบานศาลกล่าวไว้ด้วยดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอก
ครับ ครับผมขอให้โชคดีครับผม
ขอบคุณครับ
เป็นการเสริมบารมีหรือว่าการทำบุญนะได้งานถวายเป็นพระราชกุศลสร้างอุทยานลานธรรมปู่พญา
นิดหนึ่งนะคะจะได้ไหว้พ่อปู่
วันนี้มาแก้บนเหรอครับ
ครับผม
ศรีสุโธไหว้แม่ย่าศรีปทุมมา
แก้บนเรื่องอะไรครับพอบอกได้ไหมครับผม
และไหว้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ด้วยกันค่ะ
อ๋อ วันนี้มาแก้บนครับ ก็เอาไข่ไก่หนึ่งแผงกับข้าวสารนะครับมาแก้บน ก็ขอเรื่องงานไว้ ก็พอได้งานก็รีบกลับมาแก้บนอะไรเงี้ยครับ
ขอไว้นานไหมครับผม
ไม่นานครับ ประมาณ ประมาณสัปดาห์หนึ่งได้มั้งครับ
อ๋อสัปดาห์เดียวก็ได้เลย
แต่ว่าปก ปกติก็มาวัดเป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะขอพวกเรื่องโชคลาภอะไรเงี้ยครับ กลับไปก็จะมีได้ประจำอะครับ พวกลอตเตอรี่สองตัวท้ายอะไรเงี้ยครับ ก็ถูกเรื่อยๆอะครับ
ครับ วันนี้มาแก้บนเนาะ ครับผมขอให้โชคดีครับ
ครับผม
เที่ยงครึ่งนะ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นะ